เอ็กซเรย์ฟันครั้งแรกที่คลินิกเกสไมล์ทำยังไงไปดูกันเลย เดินเข้ามาเราก็จะพบกับเครื่องเอ็กซเรย์ฟันนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปยืนตรงนี้ได้เลย ขั้นตอนที่หนึ่ง
แงบแงบ
กัดแบบนี้ผิดวิธีแล้วนะคะ มาดูวิธีกัดที่ถูกต้องกัน เอาฟันบนอยู่หลังปุ่มสีเหลืองที่มี ฟันล่างอยู่หลังปุ่มสีเหลืองเหมือนกันนะ
กัดค่อมลงไปจะได้แบบนี้เลย
สังเกตเส้นสีดำให้ตรงกับเส้นกลางฟันปากให้สนิทลิ้นแตะเพดาน
ปิด
หลังจากนั้นผู้ช่วยจะทำการบีบศีรษะและ reset เครื่อง ระหว่างนี้เรายืนอยู่เฉยๆนะคะ ถ้าใครมีสร้อยมีต่างหูแนะนำถอดออกก่อนเอ็กซเรย์นะ แล้วก็จะเห็นฟิล์มฟันด้านหน้าของเราแบบนี้เลย ต่อไปเป็นวิธีการเอ็กซเรย์ฟันด้านข้างนะคะ เจ้าตัวสีน้ำเงินตัวนี้เป็นพลาสติกที่แข็งแต่ว่าสามารถหักได้นะ
ต้องระวังนิดนึง
พอเราเข้ามายืนได้ท่านี้แล้วผู้ช่วยก็จะจัดแจงท่าให้ระหว่างนี้เราก็ยืนนิ่งๆทำตามที่ผู้ช่วยบอกนะคะ
เรา
เสร็จแล้วพี่ผู้ช่วยก็จะ reset เครื่องเตรียมความพร้อมให้เรา เรายืนนิ่งๆ ลิ้นแตะเพดานกลืนน้ำลายปิดปากให้สนิทเหมือนเดิมนะคะ ระหว่างนี้อยู่นิ่งๆก่อนนะ
เสร็จแล้ว
ไม่ยากเลย มาดูวิธีการออกของเจ้าเครื่องตัวนี้กัน ออกแบบนี้ก็ออกได้นะคะ แต่ศีรษะเราอาจจะเกี่ยวตัวเครื่อง
อาจเสียหาย
แบบนี้ถูกต้อง ไปดูฟิล์มกันเลย เสร็จแล้วเป็นไงง่ายไหมคะ ใครกำลังมองหาคลินิกจัดฟันแนะนำเกสไมคลินิกจ้า
ศึกษาฟรี